เผยข้อมูล OPPO Find X8 Pro ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย ทำคะแนนบน AnTuTu ได้สูงสุด ล่าสุดคะแนน AnTuTu ก็กลับมาอัปเดตอีกครั้งแล้วนะครับ โดยรอบนี้มีรุ่นที่ได้ใช้ชิปใหม่ อย่าง OPPO Find X8 Pro พร้อมด้วย Dimensity เก้าพันสี่ร้อย เข้ามาแล้วครับ ซึ่งทุบสถิติ AnTuTu ทั้งหมดเลยครับ โดย AnTuTu สิบ ทำคะแนนรุ่นข้างต้นไว้ที่ สองล้านแปดแสนแปดหมื่นห้าร้อยห้าสิบแปด คะแนน ซึ่งสูงที่สุดในตารางมากกว่าทั้ง Snapdragon แปด Gen สาม รวมถึง Apple เอ็ม สี่ ด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับ ก็ต้องมารอดูกันว่า Snapdragon แปด Gen สี่ เมื่อเข้ามาอยู่ในตารางแล้ว จะทุบ Dimensity เก้าพันสี่ร้อย ได้หรือไม่นะครับ และได้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับชิปเซ็ต Dimensity เก้าพันสี่ร้อย มาพร้อมคอหลักเป็น Cortex เอ็กซ์ ห้า ความเร็ว สามจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ บวกกับ เอ็กซ์ สี่ ความเร็ว สามจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สาม คอ บวกกับ เอ เจ็ดสองศูนย์ ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ อีก สี่ คอ โดยการผลิตใช้เป็น เอ็น ที อี ที่มีขนาด สาม นาโนเมตร จาก ที เอส เอ็ม ซี ครับ